สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เลิกงาน 3 ทุ่มมานะครับ เฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวไว้ เพื่อกินพรุ่งนี้เช้า วันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้นี่ต้มไว้แล้วนะครับ สิแกงใส่กับยอดบักบวบ ยอดบักอื้อพี่น้องนะครับ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ นะครับ ยอดใหญ่ๆ เลยนะครับ คือซื้อมากำง่างหนึ่งพี่น้อง 60 บาท ก็คือสิแกงใส่เบิดทีเดียวเลยครับ สิแกงกินทีเดียวเลยนะครับ สุดยอด มันจะยอดยังไงงามครับ บ่ต้องปอกหยังมากมายนะครับ ครับ แล้วก็สิใส่บักบวบลูกน้อยๆ นะครับ อันนี้เก็บมาแต่ในสวนข้าเจ้า <laughs> นะครับ ผักเยอะแยะนะครับ ผักเยอะแยะนะครับ ผักเยอะแยะ ในส่วนใบยานางพี่น้อง ใบยานางอยู่ที่ไต้หวันบ่มีครับ เฮาใส่ยอดมันแก้ว หรือว่ายอดมันเทศ บ้านข้อยอุดรเอิ้นมันแก้วนะครับ อันมันทางคนไทยเขาเอิ้นมันเทศนะครับ ยอดนี่นะครับ ซื้อมาเมื่อเช้าครับ 20 บาทนะครับ แล้วก็ขยำแทนย่านางครับพี่น้อง อันนี้ก็ใช้ได้แซ่บคือกันนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ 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 ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะ พริกสดพี่น้อง พริกสดใส่เข้าไปนะครับ ตำพริกสด ในส่วนหนึ่งที่เหลือไปเป็นลูกโดดนะครับ พริกสด ที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์นะครับ ข้าวเบียร์มาแล้วนะครับ เฮาสิตำข้าวเบียร์นะครับ ร่วมกับบักพริกแซมกันนะครับ นี่ ตำกัน ก่อนที่ตำข้าวเบียร์ เฮาก็จักกึบสักกัน ตัวนะครับ นี่ครับ แหลกๆแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้แหลกแล้วแหลกแล้ว แหลกแล้วเขาก็ ตักไว้ก่อนนะครับ จะเฮ็ดอย่างอื่นต่อนะครับผม ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ไม่มีมือกล้องช่วยนะครับ เฮ็ดคนเดียวนะครับ เป็นบ้าอยู่คนเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเขาก็สิมายอง ยานางครับพี่น้อง ยานางแล้วก็จะเป็น ยอดมันแก้วล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ ล้างเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ยองกันเลยนะครับ ยองแล้วมันจะได้น้ำเขียวๆก็แม่ยานางแหละครับพี่น้อง นะครับ ย่องเข้าไป ขยี้เข้าไป ขยำเข้าไปนะครับ จนกว่ามันจะเหนียวตุยๆแล้วพี่น้องนี่ เหนียว นะครับ อันนี้ก็คือเครือมันแก้วหรือว่าเครือมันเทศนะครับ คนอีสานบ้านข่อยทางอุดรเอิ้นมันแก้วนะครับมันแก้วมันหัวแดงๆหัวเหลืองๆนี่แหละ มันเทศ มันแก้วหรือว่ามันเทศนะครับ คนไต้หวันเขาเจ้าเสียมาผัดกินนะครับพี่น้องพวกนี้คือผัดได้ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยครับผม ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยนะครับตัวไอ้ ยอดมันแก้วนี่ครับ ผัดน้ำมันหอยหรือว่าลวกน้ำมันกินเขาก็กินครับ เขาว่าเป็นยาบำรุงพะนะ เป็นยาเย็นเขาเจ้าว่า ถามเขาแล้ว เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่ราคาถูกๆแต่ใช้ได้ดีนะครับพี่น้อง นะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับเอาไปเทเลย เทใส่กระทะพร้อมที่จะไปตั้งไฟรอนะครับ มันบ่มีแนวกรองพี่น้องก็เทลงไปนี่ละ นิดๆหน่อยๆ ฝุ่นมันก็ทางหัวมันเถาะนะครับ สูตรจำเป็นพี่น้อง ถ้ากรองก็ไม่มีตะแกรงก็บ่มี บ่ได้ซื้อมาไว้ เอาตามที่ผมสะดวกนะก็แล้วกันนะ <laughs> เอาตามที่กุ๊กสะดวกครับ คือไม่ได้ซีเรียสนะตรงนั้นนะครับ ข้าวเบียร์ พวกเครื่องพวกนี้ครับ ใส่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวก็จะไปตั้งไฟเอาไว้ กุ๊กก็บ่ได้เอาน้ำล้าง เอาน้ำเนี่ยล้างเลย สูตรบ้านๆ นี่ คน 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 คนครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปตั้งไฟร้อนๆเอาไว้นะครับ หน่อไม้นะครับ ที่เราต้มมาเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราไปติด ไปเสียบหม้อกระทะไว้เรียบร้อยพี่น้องนะครับ อย่างต่อไปเราก็ต้องมาหั่นผักนะครับ หั่นผักหั่นอะไรนะครับ รอกระทะเดือดนะครับ หั่นผัก เอาไหม เอาไหม เออ ไป เราก็มาหั่นผักหั่นอะไรรอนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ทุกอย่างมันจะลงตัวนะครับ เพราะทุกอย่างมันเตรียมพร้อมสำหรับพ่อครัวหัวป่าตอนดึกๆนะครับ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนอนไม่หลับ
มันเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนอนไม่หลับนะครับ <laughs> ลุกมาทำกับข้าวพี่น้อง นี่ยอดบวบๆเยอะๆนะครับ อ่อนๆนะครับ ซอยเข้าไปพี่น้อง ซอยเข้าไป มันเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นที่นอนไม่หลับนะครับ นี่ อุ้ย คักหลายพี่น้อง อึ๊บ ใส่เข้าไป นี่แต่ยอดงามๆนะครับ ยอดบวบคุณ รัวๆอยู่ บวบไต้หวันนะครับ แถมไปด้วยนะครับ ลูกบวบอ่อนๆนะครับ อันนี้คือ ตอนนั้น ปลูกไว้โรงงาน มันเพิ่งเกิดนะครับ พอเกิดปุ๊บรถแมคโครก็ไปเห็นงานได้เหยียบมาสักหน่วยสักนี่ครับได้3หน่วย โอเค thank you สวย แกงหน่อไม้ใส่บวบอ่อนพี่น้องเลยคักหลาย นะครับโอ้ตัวนี้ บวบอ่อนๆพี่น้อง นี่แหละของแท้อีนี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องนะครับ ในการแกงหน่อไม้นะครับ นั่นก็คือ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับ ทำเอง อยู่ที่ไต้หวันนะครับ นี่ครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับ เมียกินคือทอดผัว ผัวกินคือทอดเมียผู้บ่าวผู้สาวกินได้กันซ้ำครับ หอมครับพี่น้อง ปลาแดกสูตรพญมนคนโกสุริโยบันทานับสิโก้ไปนาเงินสีใช้บันแห้งไหลเขาสิไปขายปลาแดกที่เมืองไทยพี่น้องเลยนี่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว หอมครับพี่น้องนะครับ ถ้าชิม เยี่ยม นะครับ น้ำปลาร้าหอมๆพี่น้อง หอมครับของน้ำปลาร้า ใส่รสเบิดเลยดินี่ประมาณ2ทัพพี นะครับ ผงนัว ใส่ลงไป ครับ เหยาะน้ำปลาหน่อยนึงครับพี่น้อง เพื่อมีรสชาตินะครับยังบ่ทันใส่หยังหลาย อีกจัก10 นาทีพออีก นะครับ หน่อไม้กระชุกครับพี่น้องคือมันเอาไว้ต้มมาแล้วนะครับเราก็จะใส่ผักลงไปนะครับ ใส่บวบลงไปครับ ใส่บวบ ใส่ผักลงไปทุกอย่างพี่น้อง นะครับ โอ้ย จะมันทั้งสีแซ่บหลายพี่น้องเลย หอมน้ำปลาแดกแห้งครับผม ปลาแดกผมก็เฮ็ดเองเด้อครับพี่น้องปลาแดกผมเฮ็ดเองที่ไต้หวันนะครับทำเองนะครับ หาปลามาเฮ็ดปลาแดกกินเองนะพี่น้อง โอ้ยหอมน้ำปลาแดกห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยมาสวรรค์กันเนาะ แกงหน่อไม้ ใส่ยอดบักบวบเทิงบักบวบอ่อน เทิงยอดบักบวบนะครับ อั่วรั่ว นะ มารอซิมน้ำกันพี่น้องมารอซิมน้ำกันครับผม